สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะ ชาวราศีกรกฎวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง คำอธิบายใต้คลิปนะผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้อ่านก็อยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้านะ Archangel อยากจะขอพรจาก Archangel ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานะ ขอหนึ่งใบนะคะ มาแล้ว Spread your wings ว้าว พลังดีมากนะคะ ถึงเวลาที่ต้องบินแล้วนะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้สัญญาณของคุณคือเป็นสัญญาณของโอกาสและเวลานะคะ ตอนนี้เป็น perfect time เลยนะ เป็นเหมือนกับว่าเวลาที่ใช่ เวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด เวลาที่ perfect เลย ใช่เลยนะคะ ที่ตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะแบบกางปีกแล้วบินแล้วนะคะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะ ณ ตอนนี้เหมือนเป็นเวลาในการเปิดทางนะคะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนั่นเอง ให้คุณบินออกไปนะคะ พลังดีมากเลย แล้วสัญญาณของเหล่าเทวดานางฟ้าจะหนุนปีกคุณนะคะ จะเป็นลมใต้ปีก นั่นคือจะคอยสนับสนุนช่วยเหลือปกป้องดูแลคุณนั่นเอง ในการบินอย่างสวยงามนะคะ พลังชีวิตสวยมากนะคะ เป็นความเจริญรุ่งเรืองที่เหล่าเทวดานางฟ้าจะคอยดูแลคุณ จะสนับสนุนคุณนะคะ ทำให้สำเร็จได้ทุกอย่างนะคะ ที่ต้องการถึงเวลาต้องบินนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณพลังงานของชาวราศีกรกฎ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎกันนะ ผู้อ่านได้สับเลือกไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานนะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณ การงานการเงินขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้ดึงดูดการเงินเข้ามานะ เรื่องงานก็มาเด่นมากนะคะ เรื่องการเดินทางก็มาเด่นมากๆ ผู้อ่านเห็นสัญญาณออกเป็นสองทิศทางนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะ ขอทิศทางแรกก่อนนะคะ เป็นทิศทางแบบความร่ำรวยการเงินอะไรแบบนี้นะ ทิศทางแรกเนี่ย มีสัญญาณออกมาว่าตัวคุณนะคะ ก็คือเป็นราชาถือดาบ คุณจะพุ่งไปข้างหน้า ขณะนี้อย่างที่บอกว่าถึงเวลาที่จะต้องสยายปีกแล้วก็บินแล้วนะคะ คุณจะก้าวไปข้างหน้าเกิด Temperance คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต จะมีรูปแบบการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิมเลยนะคะ และมีสัญญาณของสี่เหรียญขึ้นมา เป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อมนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบบางอย่างในชีวิตที่สดใสมากๆนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน การเดินทาง การปรับเปลี่ยน การ movement อะไรบางอย่าง จะยิ่งทำให้ดึงดูดการเงินเข้ามาในชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คุณจะตั้งใจทำสิ่งนี้มากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าห้องทำงานของคุณนะ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงาน ไม่ได้แบบเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนห้องทำงาน ปรับเปลี่ยนมุมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อรับทรัพย์อย่างเงี้ยจะดีมากนะคะ เพื่อรับพลังของการเงินนะคะ การเงินและความมั่นคงเข้ามานะ การปรับเปลี่ยนจะนำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินนะ สิ่งที่คุณเตรียมพร้อมเรื่องของการเงินก็จะดีมากเลยนะคะ ทีนี้ในอีกทิศทางหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักอ่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ บางคู่บางคนเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังปรับความเข้าใจ ปรับสมดุลชีวิต เตรียมความพร้อมในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ เหมือนพยายามกลับมาพัฒนาตัวเองก่อนให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อสร้างฐานความมั่นคงให้กับความรัก มีสัญญาณว่าตัวคุณน่ะเคยเจอเรื่องราวที่ไม่ work มาก่อนในอดีตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณแกร่งขึ้นนะคะ เหมือนคุณแกร่งขึ้น คุณเรียนรู้ ดังนั้นในการที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องมีการเตรียมพร้อมหลายอย่างเลยนะคะ ในชีวิต น่าจะเป็นเรื่องที่คุณมองอะไรที่แบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ พยายามไม่ให้เกิดซ้ำในสิ่งที่เคยไม่ work มาก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณเรียนรู้จากอดีตนะ แล้วสัญญาณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิศทางที่หนึ่งหรือทิศทางที่สองนะคะ มีสัญญาณ Chariot คือจะมุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปในทิศทางที่จะทำให้สำเร็จ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอยากจะเดินทางไปหาเขานะคะ หรือคุณอาจจะมีแผนการเดินทางเพื่อไปทำงานนะคะ ไปเรียนหรืออีกอย่างนึงคือไปเจอคู่รักคู่ครองก็ได้นะคะ เขาคนนี้มีสัญญาณที่อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ สัญญาณคือคุณอยากเดินทางอะ ตัวคุณเองอยากเดินทาง ไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นยังไง ไปที่ไหนก็ตามนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณอยากเดินทางไปในทิศทางนั้น เพื่อทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จนะคะ หรือพยายามมุ่งไปยังเป้าหมายนั้นอย่างรวดเร็วนะคะ สัญญาณแปดเหรียญขึ้นมาเป็นสัญญาณที่ย้ำว่าคุณจะดึงดูดการเงินนะคะ สิ่งที่คุณขยัน สิ่งที่คุณตั้งใจนะ สิ่งที่คุณไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่น สม่ำเสมอ สิ่งนั้นจะสำเร็จนะคะ เป็นคนที่จะต้องลงมือทำอ่ะ พอลงมือทำแล้วอ่ะ ผลที่จะตามมาเนี่ยจะสวยมากๆนะคะ จะมีผลลัพธ์แห่งความสำเร็จปรากฏขึ้นมา แล้วสอดคล้องกับพรจากเหล่าเทวดานางฟ้าเลย คือตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะบินแล้วนะคะ จะสยายปีกแล้ว คุณอาจจะเดินทางหรือคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างตามแผนที่ตั้งไว้อะนะคะ ทีนี้ขอดูสัญญาณพลังงานของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห Justice ปรากฏนะคะ มีสามถ้วย แล้วก็มีเจ็ดถ้วย พลังความรักเริ่มปรากฏขึ้นแล้วนะคะ คุณจะพบเจอคู่คนที่ใช่ของคุณนะคะ จะมีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าเป็นเรื่องราวความรักนะ มีหลายคนเข้ามาในชีวิตคุณ หนึ่งในนั้นคือคนที่ใช่ คือคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ คือคนที่เหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะ Justice ขึ้นมาแสดงว่าต้องเป็นคนที่คู่ควรกันเหมาะสมกันนะคะ แล้วสัญญาณนี้จะเกิดการตัดสินใจที่ถูกต้องชัดเจนขึ้นมาในการเลือก สัญญาณของชาวราศีกรกฎอาจจะต้องมีการเลือกคนที่ใช่อะ เลือกคู่ของคุณนะคะ คนที่ใช่ แล้วสัญญาณสามถ้วยขึ้นมา นี่คือสัญญาณของการที่อาจจะไปออกเดทก็ได้นะคะ คุณอาจจะไปออกเดท คุณอาจจะไปเจอกันนะคะ ทำความรู้จักกันก็ได้ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณนี้เป็นสัญญาณของการแบบ reunion ก็ได้นะ คู่ที่เคยห่างกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะกลับมาใช้เวลาด้วยกันมาพบเจอกันก็ได้นะ ตัวคุณจะเริ่มมีการเปิดโอกาสในการที่จะพูดคุยเจรจาในเรื่องความรัก อาจจะเปิดโอกาสในการออกเดทก็ได้นะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเขาก็จะจริงจังกับคุณนะคะ มีสัญญาณของการเปิดใจ เปิดโอกาสพบเจอคู่ด้วยนะ สัญญาณช่วงพฤษภานะคะ ว้าวมาก ทีนี้เรามาดูสัญญาณของคู่นะ คู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูสัญญาณของเขาคนนั้นนะ คู่ของคุณนะคะ โอ้โห เขามีสัญญาณของอัศวินถือเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้าแล้วก็เก้าดาบ มีการนอนไม่หลับด้วย สัญญาณของเขาอัศวินถือเหรียญคือเป็นคนที่มีแนวคิด มีเขาเรียกมีเป้าหมายชีวิตนะคะ ชัดเจนนะ เขามีเป้าหมายที่อยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขามีเป้าหมายที่จะลงทุนธุรกิจ หรือทำให้ชีวิตเขาอ่ะมีความมั่นคงในอนาคตนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ คนคนนี้คือเขาจะแบบว่าค่อนข้างมีความรอบคอบอะ พิถีพิถันนะคะ ดูสถานการณ์โดยรอบใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งที่เป็นพลังของเขาคือเขาจะไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้ไม่หวั่นไหวนั่นเอง สัญญาณก้าวไม้เท้าคือแม้ว่าจะใช้เวลานานแต่เขาก็จะอดทนแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้ ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจไม่เปลี่ยนใจว่างั้นนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีความกังวลก็ได้ด้วยความที่ใช้ระยะเวลานานนะ คนคนนี้เมื่อเขากับคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะค่อนข้างหวงคุณนะคะ แล้วเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง เขาจะมีความพยายามนะคะ ที่จะคบคุยกันกับคุณ ใช้ระยะเวลานาน แต่เป็นคนที่มีความมั่นคงอย่างที่บอก เขาจะค่อนข้างหวงคุณ แล้วก็มักจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณบ่อยๆนะคะ ผู้อ่านอยากขอเปิดขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ คู่ของคุณนะ ขอขยายสัญญาณเขาหน่อยนะคะ ลักษณะของเขาหรือว่าอะไรที่อยากบอกเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ คู่ของชาวราศีกรกฎ มาแล้ว หกดาบ ว้าว จะเกิดการเดินทางในชีวิตเขา เขามีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์การเดินทางหรือว่ามีรูปแบบของชีวิตที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์จากอะไรที่เขากังวลนะคะ จะไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้น เป็นราชาถือเหรียญ ว้าว มั่งคั่งมั่นคงนะ เขาคนนี้จะพัฒนาตัวเองจากการที่เป็นอัศวินถือเหรียญจนกลายเป็นราชาถือเหรียญนะคะ คือมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ คนคนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะ ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าจะมั่นคงนะคะ แล้วเขาจะคู่ควรกับคุณเลยนะ เพราะว่าตัวคุณพลังมาอลังการมากนะคะ พลังของคุณก็มีบุญบารมีเยอะนะ สัญญาณออกมายืนยันนะคะ เจ็ดไม้เท้า สัญญาณของการนั่งสมาธิด้วยนะคะ เขาจะมีการปรับฐานบุญฐานจิตนะคะ ออกมายืนยันกับสิ่งที่เพิ่งพูดเมื่อกี้นะคะว่าเขาจะปรับปรุงตัวเอง เขาจะพัฒนาตัวเองนะคะ จนเท่าเทียมทัดเทียมกันกับคุณเลยนะ สัญญาณฐานจิตของเขาเนี่ยเกิดการตื่นรู้ด้วยนะคะ พลังสวยมาก เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วทำให้สำเร็จให้ได้นะคะ พิสูจน์ตัวเอง ขออีกใบ The Fool ว้าว มีอิสระที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ อะไรที่เคยยึดติดเป็นพันธนาการในชีวิตเขานะคะ เหมือนตัวเขาเป็นอิสระนะ สัญญาณการเดินทางแบบแฮปปี้สดใสก็เข้ามานะคะ มีความเป็นไปได้ที่คุณจะไปหาเขาหรือเขามาหาคุณก็ได้นะ เพราะว่าสัญญาณเกณฑ์การเดินทางปรากฏขึ้นทั้งคู่เลยนะคะ หรือคุณเดินทางไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ ขออีกใบ Chariot เขาคนนี้มีสัญญาณตรงกันกับคุณ Chariot Chariot คือสิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้คือคนที่คุณตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพบเจอนะ สัญญาณออกมาเลยว่าคุณกับเขามีหัวใจที่ตรงกันนะคะ ชาวราศีกรกฎคู่ของคุณเนี่ย เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะมาครองคู่อยู่กับคุณแล้วเป้าหมายชีวิตคือการครองคู่กันนะ สัญญาณเป้าหมายจะตรงกันนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอเปิดขยายสัญญาณของเขานะ แล้วเขาคนนี้อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะ คู่ของคุณนะ ขอใบแรก ห้าไม้เท้า เขาจะพยายาม เขารู้เลยว่าตัวคุณนะคะ มีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตนะ คุณอาจจะเปิดใจพูดคุยกับคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้เลยว่าเขาจะพยายามเอาชนะหัวใจคุณให้ได้นะ ชาวราศีกรกฎ เขาจะพยายามนะคะ เป็นสัญญาณของการสื่อสาร การสื่อสารทางไกล อาจจะผ่านโลกโซเชียล เว็บเดทน่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะ คนคนนี้มีสัญญาณแบบเป็นลักษณะของการเจรจาสื่อสารเข้ามานะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้นะ โอ้โห เก้าไม้เท้าออกมายืนยัน เก้าไม้เท้าสองครั้ง เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะ เก้าไม้เท้าเหมือนคนที่มีความรักแบบว่ายืนยง มีความรักยืนยงมั่นคงมากๆนะ ไม่ท้อแท้ต่อทุกสถานการณ์นะคะ สัญญาณการสื่อสารทางไกลมาเด่นมาก คุณกับเขาอาจจะคุยกันแชทกันเป็นระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะคะ ในการที่จะพิสูจน์หัวใจก็ได้นะ ผู้อ่านขออีกใบนะคะ เขาอยากบอกอะไร The Empress ว้าวเลย คุณคือที่รักของเขา คุณคือสุดที่รักนะคะ The Empress คือผู้เป็นที่รักหนึ่งเดียวเท่านั้น คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ครอบครองหัวใจเขานะคะ สัญญาณสวยมากเลย ขออีกใบ สิบดาบ ว้าว ทุกอย่างในชีวิตอะไรที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ อยากให้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป แล้วเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ด้วยกันนะ สัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณของการที่เดินมุ่งไปยังทิศทางของแสงสว่างนะคะ นี่คือสัญญาณของการเกิดใหม่นะ สิบดาบ แสดงว่าวิบากอะไรก็ตามที่เคยเจอมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ได้ชดใช้แล้ว ณ ตอนนี้จะเกิดใหม่นะคะ แล้วก็มุ่งไปสู่ทิศทางใหม่ที่สวยงาม เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ สัญญาณสวยมากเลย ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ หนึ่งดาบ การตัดสินใจที่ชัดเจน The High Priestess แล้วก็สิบไม้เท้า ว้าว มีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะคะ พลังสัญญาณนะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ผู้อ่านเห็นว่าถ้าคุณทั้งคู่มีการพูดคุยเจรจาสื่อสารกันนะคะ อาจจะยังไม่เปิดเผย status สถานะนะ แต่อาจจะศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ มีการเปิดใจพูดคุยแล้วก็มีรูปแบบที่ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะ status ชัดเจนนะ การตัดสินใจที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเกิดจากการที่คุณมั่นใจแล้วล่ะว่าคนคนนี้นะคะ จาก status สถานะที่คุยกันแบบยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ คุยสื่อสารกันมาเป็นเวลานานเนี่ย น่าจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเกิดใหม่ที่ชัดเจนนะคะ จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปจากเดิม อาจจะเปิดเผย status สถานะให้ชัดเจน หรือว่ามีการเปิดเผยความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ มีสัญญาณของการที่คุณจะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะมีการรับตำแหน่งใหม่ที่มีความรับผิดชอบมากกว่าเดิมนะคะ มีการสร้างธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีสัญญาณเป็นเจ้าของธุรกิจที่จะต้องรับผิดชอบงานมากขึ้นอะไรแบบนี้ สัญญาณของตัวคุณก็จะมุ่งไปเรื่องของการงานการเงินนะคะ ค่อนข้างเด่นมาก จริงๆแล้วผู้อ่านเห็นว่าอยู่ที่ตัวชาวราศีกรกฎเลยนะคะ เหมือนกับว่าโชคชะตาเปิดโอกาสให้คุณเลือกนะ ว่าคุณจะมุ่งไปในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงาน หรือว่าคุณจะมุ่งไปที่เรื่องของความรัก หรือพยายามปรับสถานการณ์สองอย่างนี้ในสองทิศทางให้ลงตัวก็ได้นะคะ โชคชะตาได้เปิดให้คุณเลือกนะ ชาวราศีกรกฎ ทิศทางไหนก็ตามที่คุณเลือกนะคะ ก็จะดึงดูดความสำเร็จนะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาแบบ spread your wings แล้วนะคะ เวลาของการเจริญรุ่งเรืองและเติบโตนะคะ พลังดีมาก ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะคะ หรือว่าพลังของผลลัพธ์นะคะ แปดเหรียญยังขยันอดทนอยู่นะคะ ตรงกับพลังงานภาพรวม เจ็ดเหรียญก็ยังขยันอยู่นะ จริงจังมาก แล้วก็เป็นคิงถือดาบ สัญญาณตรงกับพลังงานภาพรวมนะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎ คุณก็ยังดำเนินชีวิตของคุณต่อไปในรูปแบบนี้นะคะ ด้วยความขยัน ความอดทน การรอคอยที่ไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้นะคะ แล้วผลลัพธ์ความสำเร็จนะคะ ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณจากความตั้งใจของคุณนั่นเองนะ ผู้อ่านก็พยายามอ่านเรื่องความรักให้นะคะ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือศึกษาดูใจกันอยู่เนี่ย เขาคนนี้จะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะคู่ควรกับคุณแล้วก็พิสูจน์ความรักของเขาให้คุณได้รู้นั่นเองนะ ทีนี้ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานจาก Romance Angel นะ Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ช่วงเดือนพฤษภา Release your ex ว้าว ให้ปลดปล่อยพลังงานเก่านะคะ พลังงานอะไรที่เป็นพลังงานลบเก่าๆที่เคยติดค้างอยู่ในหัวใจคุณนะคะ ปลดปล่อยพลังงานเก่านั้นไป พร้อมที่จะรับพลังงานบวก พร้อมที่จะรับพลังงานอะไรใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเป็นพลังงานที่ดี พลังงานความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ ขออีกใบหนึ่ง Express your love อยากให้คุณแสดงออกถึงความรักนะ ชาวราศีกรกฎ สัญญาณออกมาบอกเลยว่า เมื่อคุณเจอคนที่ใช่หรือมีการเปิดใจนะคะ ขอให้คุณแสดงออกถึงความรัก ด้านความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนโยนในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้จะดีมากเลยนะ จะมีแรงดึงดูดนะคะ มาแล้ว Romantic Feelings ก็มา ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงพฤษภาบอกเลยว่าจะโรแมนติกนะคะ จะโรแมนติกมากเลย ระหว่างคุณสองคนนะ Worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ Divine Timing ก็คือว่าเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ใครคนนี้คู่ของคุณจะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นหมายถึงว่าโชคชะตาได้กำหนดไว้แล้วนะคะ คนคนนี้คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ จะทำให้ความรักชีวิตรักของคุณมีความมั่นคงมากๆนะคะ คราวนี้ผู้อ่านอยากขอสัญญาณจากจักระนะคะ ไพ่พลังงานอยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ช่วงเดือนพฤษภา มาแล้ว ฟีด แรงศรัทธานะคะ ความศรัทธาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ขอให้คุณมีความศรัทธาในเรื่องราวของความรัก เชื่อมั่นว่าความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณ เชื่อมั่นว่าคู่ชีวิตของคุณจะเข้ามานะคะ ใครคนนั้นคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้เชื่อมั่นว่ารักที่ดีที่สุดจะเข้ามาในชีวิตเรานะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในเรื่องความรักนะคะ ขออีกใบ Destiny คนที่จะเข้ามา นี่คือสัญญาณของคู่พรหมลิขิตนะคะ พรหมลิขิตหมายความว่ามาตามพลังงานบุญ สัญญาณของบุญบารมีโชคชะตาที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงจังหวะเวลาของคุณเนี่ย โชคชะตาจะเปิดโอกาสให้คุณได้เลือก จะมีทิศทางให้คุณได้เลือกนะคะ ในภาพก็คือจะมีทิศทางขาวกับดำนะ ทิศทางใดก็ตามที่คุณเลือกนะคะ ถ้าเป็นทิศทางบวก ทิศทางสีขาวเนาะ ทิศทางบวก คุณก็จะพบเจอคู่บุญบารมีของคุณ นั่นหมายความว่าเขากับคุณเนี่ยมีศีลเสมอกันนะคะ มีฐานบุญฐานจิตทัดเทียมนะคะ สิ่งนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วดึงดูดให้ลงเอยกันนะคะ ถ้าคุณเลือกในอีกทิศทางหนึ่งสีดำ แสดงว่าอาจจะมีพลังงานลบเจือปนอยู่นะคะ สัญญาณนั้นหมายความว่าโชคชะตาก็ให้คุณไปเรียนรู้ในทิศทางที่คุณเลือก ทิศทางนี้เมื่อคุณได้เรียนรู้ เมื่อคุณได้แก้ไขแล้ว เหมือนมันเป็นวิบากของเราที่เราต้องไปแก้ไขสิ่งนั้นนะคะ ไปเรียนรู้สิ่งนั้นจนตื่นรู้ เมื่อคุณตื่นรู้ จะเกิดการหมุนกลับมาเลือกใหม่นะคะ นี่คือทิศทางของโชคชะตา พลังสวยมาก อลังการมากเลยนะคะ ขออีกใบ completion อะไรที่เป็นพลังงานลบเก่าๆนะคะ จบไปนะ เคลียร์จบเลยนะคะ พร้อมที่จะใช้พลังงานบวกของเรา ดึงพลังงานบวกของเราขึ้นมาเยอะๆนะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ถึงเวลาที่จะ spread your wings แล้ว ถึงเวลาที่จะบินแล้วนะคะ พลังความเจริญรุ่งเรืองรออยู่แล้วนะ เส้นทางมาชัดเจนมากนะคะ ฟ้าเปิด ขออีกใบ isolation สัญญาณของชาวราศีกรกฎ คุณเก็บใจ พักใจ เก็บตัวนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรักนะ มีสัญญาณของชาวราศีกรกฎนะคะ ที่ยังไม่ยอมเปิดใจ เก็บตัวเก็บใจ พักใจอยู่นะคะ ดึงพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมา หันไปพัฒนาตัวเองเรื่องการงานการเงินนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะ แต่ตอนนี้จักระออกมาบอกว่าถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องออกมามองในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ยังไงก็ตามนี่คือเส้นทางที่พรหมลิขิตเปิดให้คุณเลือกนะคะ จักระออกมาบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะเลือกนะ อยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะว่าคุณเลือกเส้นทางไหน ทุกเส้นทางมีการเรียนรู้แล้วก็มีความสำเร็จให้คุณเสมอ เพราะว่าสัญญาณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลคุณนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Whisper of Love ขอใบแรกมาแล้ว I love you ว้าวเลย พลังดีมาก มีคนอยากบอกรักคุณนะคะ แล้วก็มีใครบางคนอยากได้ยินคุณบอกรักด้วยนะ เขาอยากได้ยินคุณบอกรักเขานะคะ และตัวเขาก็อยากบอกรักคุณมากๆ สัญญาณดีมากเลย แล้วสัญญาณนี้นะคะ เป็นสัญญาณที่ออกมาบอกว่าเหล่าเทวดานางฟ้าก็รักคุณนะคะ รักและคอยปกป้องดูแลนะ เป็นลมใต้ปีกของคุณเสมอเลยนะคะ พลังออกมาสวยมาก ขออีกใบ Back to what you love สัญญาณเห็นไหมคะ ประตูเปิดแล้วนะคะ เส้นทางเปิดฟ้าเปิดนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกเลยนะคะ ตอนนี้สัญญาณของเหล่าเทวดานางฟ้าออกมายืนยันนะคะ ว่าฟ้าเปิดแล้วพร้อมบินนะคะ พร้อมบิน ชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะคะ สัญญาณการเดินทางแบบเป็นพลังงานตรงๆเลยนะ พร้อมบินก็คืออาจจะต้องเดินทางนะคะ อีกใบนะคะ Do something for someone ว้าว ออกมาบอกว่าอยากให้คุณใส่ใจเรื่องความรักด้วย ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนนะ สัญญาณการแสดงออกถึงความรัก แสดงให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่คบคุยกันอยู่กับคุณก็ได้นะคะ ให้เขารู้ว่าคุณรักเขานะ ทำอะไรบางอย่างให้เขามั่นใจนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็พยายามอย่างมากเลยที่จะทำให้คุณมั่นใจในความรักของเขานะคะ สัญญาณออกมาสวยมาก ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเลยนะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ